ต่อไปเราจะมาดูการสร้างเขื่อนกันนะครับ อันนี้เป็นการทำลายเขื่อน ที่มีกั้นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เขื่อนอันนี้ นั่นคือ ดูวิธีใช้อุปกรณ์ที่ไม่เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ นี่คือที่ทำไม้กั้นโอ้ ดู นั่นแล้วครับนั่นนะครับ เปิดแล้ว เปิดแล้ว โอ้ยอย่าขวางทางน้ำนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำแรงอย่าจมนะเว้ย ออกเป็นเหมือน ฝายกั้นน้ำบ้านเรานะครับ ใช่ ใช่ โอ้นั่นไงโอ้โห แต่น้ำบ้านเขาใสมากเลยนะครับ ไม่เหมือนน้ำบ้านเรานะครับ โอ้โอ้โอ้ แต่ไม่มีปลานะน่าจะเอาปลามาดักน่าจะเอาอวนมาดักปลาได้นะครับ นี่ดูนะครับ โอ้ น้ำเยอะน่าดูนะครับ ช่วงนี้บ้านเขาก็น่าจะเป็นหน้าฝนเหมือนกันนะครับ ดูใกล้ๆกันดูใกล้ๆ โอ้โห แต่น้ำฝนบ้านเขาใสมากนะครับไม่เหมือนน้ำป่าบ้านเรานะครับแต่จะเป็นยังไง ไม่รู้กันดอก โอ้ น้ำแบบนี้เฉาก๊วยไม่กล้าไปเล่นหรอกครับ โอ้
เดี๋ยวก๊วยย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะครับ
น้ำมากเลย
โอ้ยดูมันใกล้ไปนะครับ เข้ามาอยู่ฝั่งนี้ดูบ้างซะแล้วนะครับ
ดูนะครับ ต้องเจาะออกไม่งั้นเขื่อนจะถล่มนะครับ นี่เป็นการกั้นน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง พอเป็นหน้า ฝนก็ต้องเจาะออก พอใกล้หน้าแล้งเดี๋ยวก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ฝายบ้านเขาไม่ได้ใช้ปูนเหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราก็ใช้ทรายใส่กระสอบ พอถึงเวลามาก็กลายเป็นว่าทรายไปกั้นน้ำทำลายออกไม่ได้ กลายเป็นแผ่นดินคลองตื้นเขินไปอีกนะครับบ้านเขายังใช้เศษไม้
โอเค แช่น้ำเลยดีกว่าครับกำลังร้อนอยู่พอดีเลยนะครับ
นี่เหมือนกันนะครับ นี่นะก็ต้องไปเล่นนะนั่นคุณนะก็ว่า
น้ำเย็นดีจริงๆเลยนะครับ
ก็ต้องไปเล่นนะ
เย็นกว่าบ้านเราอีกนะครับน้ำที่นี่เนี่ย
ถ้าอย่างนี้ พอน้ำเยอะมากกว่านี้ก็ มีที่พอสำหรับในการ ท่องน้ำไว้นะครับ น้ำใกล้หมดแล้ว โอ้ แต่คลองบ้านเขานี่ลึกน่าดูนะครับ แสดงว่ามีการขุดลอกไว้เป็นประจำ เนี่ย โอ้ ฝนยังตกไม่หยุดเลยครับ น่าจะเอาลอบไปใส่ดักปลาไว้ด้วยนะครับเนี่ย โอ้ น้ำแห้งแล้ว แต่ฝนยังตกไม่หยุด โอเค น้ำแห้งแล้ว ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ